사실은
เดทครั้งแรกนะ คือว่าประทับใจแน่นอน ใช้เป็นน้องคนนี้เลยนะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน Welcome back to Bossbaess Channel ฮัลโหลครับทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่กับ Bossbaess Channel อีกแล้ว ในช่วงเดือนแห่งความรักนะครับ ในเดือน February แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับทุกคนบอสจะพาทุกคนไป get ready with me for my Valentine date นั่นเองลุคของเราวันนี้นะครับ ก็จะเป็น feel แบบว่าลูกคุณหวานหวานละมุนแบบนี้เลยนะฮะบอสนะคะก็จะพาทุกคนนะครับไปทั้งแบบแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็แบบเตรียมชุดอะไรต่างๆ วันนี้ชอบแบบ makeup ตัวเองมากเลยนะฮะยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและไม่ให้ผู้ชายเรารอนานนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปแต่งลุคนี้กันเลย โอเคครับทุกคนยังไงเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือติดกิ๊บน้องคิตตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บผมนะครับเรียบร้อย โดยขั้นตอนแรกนะครับของลุคนี้นะทุกคนจะพลาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย นั่นก็คือการ prep ผิวของเราให้ดีนั่นเอง จะบอกว่าการแต่งหน้านะครับที่ดีนะทุกคนออกมาให้แบบดูเป็นผิวผิว glow ต่างๆ คือมันเริ่มจาก step การ prep ผิวนั่นเอง มีน้ำตบตัวหนึ่งนะครับที่บอสได้ทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีมากๆเลย จากบ้านอิปซานั่นเอง นี่คือน้ำตบ The Time Recess Aqua นั่นเองทุกคนเป็นน้ำตบตัวดังที่แบบเป็น best seller ของญี่ปุ่นแล้วก็ในไทยด้วย จะบอกว่าตั้งแต่ทางแบรนด์นะครับส่งมาให้ก็เลยรู้สึกว่าวิดีใจมากๆเลยที่ว่าบอสจะได้มาลองน้ำตบตัวนี้สักทีหนึ่งตัวนี้นะครับทุกคนจะเป็นโลชั่นน้ำตบนะครับที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรา ช่วยล็อกความชุ่มชื้นนะครับให้กับผิวของเรานะครับ ให้ผิวของเรานะครับดูอิ่มน้ำแล้วก็กระจ่างใสนั่นเองทุกคน ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใครจะบอกว่าตัวนี้เหมาะกับทุกสภาพผิวนะครับ ทุกคนสามารถใช้ได้เลย ใครนะครับที่มีผิวแพ้ง่ายเหมือนบอสนะครับ ทุกคนรับรองว่าใช้ได้แน่นอน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่มี harmful ingredient หรือว่าแอลกอฮอล์เลย นอกจากนี้นะครับตัวนี้ยังเหมาะกับการ calm ผิวของเรามากๆเลย ใครเนี่ยที่ไปทำแบบหัตถการมานะครับ ทุกคนไม่ว่าจะแบบทำเลเซอร์ หรือว่าจะแบบผิวไปตากแดดหนักๆมาช่วงนี้ ตัวนี้เนี่ยสามารถแบบว่าช่วยเราได้มากๆเลย สามารถใช้ทั้งแบบว่าตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนได้เลยนะครับเหมาะมากๆเลยกับการที่ใช้เป็นแบบ first skin care นะครับใน routine ของเรานั่นเอง วิธีใช้นะครับง่ายมากๆเลยก็คือเราสามารถนะครับ เทบนมือของเราอย่างนี้แล้วก็สามารถตบไปกับผิวของเราได้เลยนะครับ ทุกคนหรือว่านะครับเราสามารถนะครับเทบนสำลีนะครับ แล้วก็สามารถเช็ดไปตามแบบผิวหน้าของเราได้เลย แล้ว texture เขานะทุกคนคือแบบไม่เหนียวเลยแบบสบายผิวมากๆ ผิวบอสตอนนี้ทุกคนถ้าสังเกตนะ คือเล่นแสงมากๆ แล้วก็ดูแบบฉ่ำน้ำนะครับ พร้อมที่จะไปแต่งหน้ากันต่อแล้ว รีวิวที่จริงใจนะครับจาก Bossbaess นะครับ อันนี้ดีจริงแล้วก็แบบอยากแนะนำของดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนเลย ตอนนี้เรา prep ผิวของเราอิ่มฟูแล้วนะครับยังไงเราไปแต่งหน้ากันต่อเลย เมคอัพนะครับวันวาเลนไทน์ของเราปีนี้นะครับทุกคนคือบอสอยากได้ลุคเป็น feel แบบว่าลุค cool ดูละมุนดูแบบสบายตานะครับทุกคนโดย key look ของเราวันนี้นะครับก็คือเราจะเน้นไปที่แก้มทุกคนเมื่อวานนะครับทุกคนบอกก็ได้ไปทำการแบบช้อปปิ้งครั้งยิ่งใหญ่มากเลยทุกคนเพราะว่าแบบอยู่นี้ของที่ออกมาใหม่แล้วแบบมันน่าใช้เยอะมากมา unbox แบบพร้อมเพื่อนๆทุกคนเลย มาอัปเดตนะครับของใหม่ทั้งหมดนะครับในกลุ่มของเมคอัพนั่นเอง foundation นะครับที่บอสจะใช้ในวันนี้ก็คือเพิ่งได้มาใหม่เลยทุกคนนี่เลยนะครับเป็น cushion ของ Prêt-à-Porter นั่นเองตัวนี้เลย ตัวตลับของเขานะครับมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้เลยทุกคนดูสิมีความแบบว่า luxu สุดๆสมราคามากๆเลยทุกคนนะคะมีซองใส่ให้มาด้วยนะแบบ luxu สุดๆ cushion ตัวนี้นะครับจะให้ finish look แบบ dewy glowy นั่นเองความปกปิดเขาจะอยู่ที่ประมาณ light to medium นะครับนี่คือไม่เคยใช้เลยนะครับหวังว่าน้องจะออกมาดีเดี๋ยวเรานะคะก็จะ tap ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเรานะครับก็จะมา warm นะครับกับตัวฝาตัวนี้ เพื่อเป็นการพักรองพื้นนิดนึงให้น้อง cushion นะครับได้เข้าไปนะครับในตัวของฟองน้ำนั่นเองตบเลยจ้ามา ฟึ่ม ฟึ่ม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 คือจะบอกว่าตัวนี้มันให้งานผิวมากๆเลยทุกคนดูสิโห เห็นนะภาษาไทยทุกคนให้เห็นชัดๆฟึ่ม นี่ครึ่งหน้า ดูดิโอ้โห ฟึ่มเข้าให้ ในวันวาเลนไทน์แบบนี้นะเราก็ต้องแบบ เลือกอะไรที่มันค่อนข้างที่แบบ special นิดนึง ตอนนี้คือแบบว่าผิวมันเล่นแสงจริงๆอ่ะโอ้โหดูดิ ความ dewy ความอะไรมันคือแบบ เลิศเสร็จแล้วนะฮะงานผิววันสวยเลิศของเรานะครับจาก cushion Clé de Peau Beauté นั่นเอง มาถึงคอนซีลเลอร์นะครับทุกคนตัวนี้ตัวใหม่มาแรงมากๆเลยกับนี่เลยนะครับ Hourglass Concealer จะบอกว่าตัวนี้นะครับมีรีวิวแบบเยอะมากแล้วก็แบบมีคนชอบเยอะมากๆเลยรู้สึกว่าตัวนี้แบบน่าลองมากๆมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบกริบมันตึ้ง pigment มันแน่นรอยสิวรอยใต้ตาดำๆอะไรแบบนี้คือน้องคนนี้คือเอาอยู่เลยนะครับทุกคน applicator ของเขานะครับจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนี่บอสรู้สึกว่าเนื้อตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบมีความคล้ายๆแบบตัว Tarte Shape Tape นะคะทุกคนที่บอสเคยใช้เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะครับใต้ตาดำๆนิดนึงนะคะของเราว่าช่วงนี้เราทำงานหนักมากๆเลยเดี๋ยวเวลาใช้เนี่ยปกติบอสก็จะเอาเนื้อคอนซีลเลอร์ออกมาแบบไม่ได้เยอะมากนะทุกคนบอสก็จะแค่ปาดนะครับในจุดที่ว่าเราคิดว่าเราอยากปกปิดนะฮะนิดนึงแบบอ่ะรอยสิวนิดหน่อยอ่ะ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ sponge นะครับ อันนี้เป็น Beauty Blender นะครับปกติเลยชุบน้ำหมาดๆนะครับ แล้วค่อยๆ tap น้องไปอย่างนี้ได้เลย จะบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างแบบว่าแห้งเร็วนะครับ ทุกคนก็คือพยายามแบบว่ารีบเกลี่ยน้องนะครับนิดนึงถ้ามีแปรงเนาะคอนซีลเลอร์จริงๆบอกก็มีแปรงคอนซีลเลอร์เหมือนกันก็สามารถใช้ได้นะคะ พอเสร็จแล้วนะครับ ใต้ตาของเราก็จะดูกริบขึ้นนั่นเอง พวกตาแพนดงแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีแล้วนะคะทุกคน เสร็จละ นี่ก็คือเป็น finishing ของผิวเรานะครับทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ผิวบอสแบบเล่นแสงแล้วก็ glow มากๆเลยแกล้งผู้ชายว่าแบบว่าเราตื่นมาก็คือผิวดีแบบนี้เลย นี่คือผิวจริงของเรานี่เราไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ บอกผู้ชายไป เราตื่นมาเราก็เป็นอย่างนี้เลยเธอ แต่ความเป็นจริงแล้วคือแต่งหน้าประมาณ3ชั่วโมงนะ <laughs> สาวหน้ามันอย่างเรานะครับ สิ่งที่ห้ามลืมก็คือนี่เลยนะครับ แป้งฝุ่นนั่นเอง นี่เป็นแป้งฝุ่นนะครับ ตัวใหม่ที่บอสได้ลองนะครับ ตัวนี้เป็นของ Dior นะทุกคน เราก็จะโปะแป้งฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามจุดแบบว่า T-zone นะครับที่บอสแบบค่อนข้างมันง่ายนั่นเอง บอสแนะนำนะทุกคนอย่าใช้แป้งผสมรองพื้นหรือว่าแป้งอัดแข็งทุกคน เพราะว่านะครับสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ มันจะจบเลยทันที พยายามใช้นะครับแป้ง translucent นะครับหรือว่าแป้งที่แบบว่ามีความเบาบางเนื้อละเอียดนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆซับไปในจุดที่เรารู้สึกว่าหน้าเรามันค่อนข้างมันง่ายนะคะทุกคน ตรงช่วงโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยบอกก็จะเว้นว่างไว้นะฮะ ร่องจมูกอะไรต่างๆหน้าผาก แป้งฝุ่นของ Dior นะคะตัวนี้ก็เนื้อละเอียดมากๆเลยนะครับทุกคนอย่างเงี้ยบอสจะลองใช้ไปเรื่อยๆดูก่อนว่าน้องดีจริงไหมนะฮะต่อไปนะคะคิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะ เราไม่สามารถไปหาผู้ชายได้โดยที่เราไม่มีคิ้วนั่นเอง ตัวนี้นะคะยังเป็นตัวเก่าคนดีคนเดิมของบอสอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ ตัว Benefit นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะเป็น Favorite 2024 ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะคะ ยังไงฝากกดไปดูด้วยเนาะคิ้วเราก็คือให้เน้นความแบบว่าฟูฟ่องละอองฟิวนะทุกคนเขียนให้ธรรมชาติมากที่สุด ไม่เอาแบบน้องปิงนะคะทุกคนก็คือเขียนตามแบบว่า ช่องขนคิ้วที่แบบว่ามันขาดหายไปนั่นเอง วันนี้นะคะด้วยความที่ว่าเราเน้นลุคความแบบว่าหวานๆเพราะฉะนั้นทุกคนให้เขียนคิ้วให้ยาวกว่าปกติเนาะ หางคิ้วยาวๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบว่า หน้าเราดูหวานขึ้นนั่นเอง ตามด้วยนะครับมาสคาร่าคิ้วนะคะวันนี้บอสใช้เป็นของ Refine ตัวนี้เลย จะบอกว่าตัวนี้มันแบบเป็นมาสคาร่าคิ้วที่จึ้งมากๆเลยทุกคนเพราะว่าเนื้อมาสคาร่าของเขาอ่ะมันช่วยแบบว่า fix ขนคิ้วเราให้เรียงสวยเป็นเส้นๆเลยนี่ดูทุกคน ฟึมฟึมฟึมเข้าไป เราก็พยายามปัดขนคิ้วนะคะให้แบบว่าฟูฟ่องละอองฟิวเข้าไปอีก โอเคงานคิ้วของเราจบประมาณนี้พอนะครับทุกคน มาในส่วนของตาของเราบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะแต่งลุคแบบว่าหวานๆเนอะสีที่เราจะใช้นะครับสำหรับสีอายแชโดว์ของเรานะครับบอสจะเน้นเป็นสีแบบว่าชมพูนะครับน้ำตาลตุ่นๆนั่นเอง palette ที่บอสจะใช้นะครับเป็น palette ใหม่นะครับจากนี้เลย Charlotte Tilbury นั่นเองทุกคน สีของเขาก็คือสวยแบบว่าผู้ดีมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวจะสวอตให้ดูนะฮะสวยมากทุกคนนี่เป็นสีชมพูแบบ หวานๆแบบนี้เลยบอสชอบสีน้ำตาลของเขามากเลยทุกคนมันเป็นสีแบบน้ำตาลช็อกโกแลตอะไร feel นี้ฟึ่ม นี่ทุกคน บอสนะครับจะเริ่มแต่งตานะครับใช้สีชมพูนะครับทุกคนสีแรกแล้วก็ใส่เข้าไปที่ รอบๆดวงตาแบบนี้เลย ไหนๆก็ไหนๆละขอมาแบบเมาท์มอยเรื่องแบบประสบการณ์ความรักกับเพื่อนๆดีกว่า จริงๆบอสอะเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ความรักแบบเยอะขนาดนั้นทุกคน ในชีวิตเนี่ยมีแฟนมาแค่หนึ่งคนเท่านั้นซึ่งจริงๆจะอยากแชร์แบบ moment น่ารักๆละกันของเรื่องแบบการเดทครั้งแรกอะไรต่างๆ บอสจำได้ว่าบอสคุยนะฮะกับ แฟนเก่าบอสอะประมาณ2อาทิตย์ใช่ปะก่อนที่เราจะไปเจอกัน ทีนี้เนี่ยเราก็ไปกินร้านอาหารแบบว่าร้านหนึ่งที่โรงแรมแล้วก็สิ่งที่แบบประทับใจมากๆเลยนะสำหรับการเดทครั้งแรกก็คือ เขาเป็นคนที่แบบว่า treat เราดีมาก เขาว่าครับตักอาหารอะไรอย่างเงี้ยให้บอสซึ่งมันถือว่าแบบเป็น first impression ที่แบบดีมากๆเลย ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาขัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลกลางกันนะครับทุกคนต่อ ซึ่งบอสก็รู้ใช่ปะว่าเขาก็แบบเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนว่า ซื้อ bookmark มาให้เขาแล้วก็เขียนจดหมายทุกคนก็คือเสียเงินให้กับผู้ชายเลยโดยที่ยังไม่ได้คบกันนะฮะ คือไม่ใช่หรอกจริงๆมันก็เราก็อยากแบบสร้าง first impression อะไรที่ดีๆ ให้กับเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะ พอรู้ว่าเขาแบบเอ้ยชอบอ่านหนังสืออะไรเงี้ย เราไปเดินเจอมาเราเลยแบบ ซื้อให้เขาดีกว่า สายเปย์เวอร์งงไปเลย ลงสีที่เป็น shimmer ตรงกลางตานิดนึงนะทุกคน แล้วแบบว่าเดทส่วนใหญ่ของเราก็คือเราก็จะแบบไปกินข้าวไปร้องเกะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนเราสองคนก็คือ taste เพลงอะไรอย่างเงี้ยชอบฟังเพลงไปเหมือนกัน เป็นคู่ที่ enjoy แบบว่า eating singing ต่างๆจำได้เลยว่าตอนวันวาเลนไทน์นะครับทุกคนก็ซื้อแบบว่ากำไลให้เขา แล้วก็บอกก็ทำเป็นเหมือนว่าแบบเป็นกล่องดอกไม้ แล้วก็ปริ้นรูปแบบโพลารอยด์หลายๆรูปนะครับทุกคนตามแบบว่า moment ต่างๆของเราแล้วก็แบบว่าใส่เข้าไปในกล่อง แล้วก็เขียนจดหมายอีกหนึ่ง ทุ่มทุนแบบว่าสุดๆนะคะก็คือเป็นสิ่งที่เราก็อยากทำให้เขา ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เดทครั้งแรกนะครับในชีวิตที่แบบว่า perfect มากๆเลย ไปกันต่อนะครับเป็นในส่วนของแก้มของเรานั่นเอง แก้มของเราวันนี้ต้องถังหูรูเท่านั้นนะคะลุคที่บออยากได้ก็คือแก้มน้องวอนยองนั่นเองทุกคน blush ที่บอได้มาใหม่นะครับก็คือน้องวอนยองเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเป็น blush ของแบรนด์ Amuse นั่นเอง นี่เดี๋ยวแกะพร้อมทุกคนเลยเพราะว่ายังไม่เคยลองใช้เหมือนกันเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะฮะจะบอกว่าสีมันแบบน่ารักมาก ดูสิ ตัวนี้นะครับน้องจะเป็น blush นะครับในรูปแบบเนื้อ balm นั่นเองทุกคนปกตินะครับบอกก็ไม่เคยใช้เนื้อ balm เลยทุกคนบางทีแบบพวกเนื้อที่เป็นเนื้อ stick เนื้ออะไรเงี้ยบอรู้สึกว่ามันค่อนข้างแห้งอ่ะบอกก็เลยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่พอเป็นเนื้อ balm เนี่ยบอรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเกลี่ยง่ายอะไรอย่างงี้มากขึ้น ซึ่งตอนที่อยู่บิวเทรียมเนี่ยก็ได้ไปลอง test น้องมาลาบอรู้สึกว่าเนื้อเขาว่าดีมากๆเลย เดี๋ยวยังไงเรามาลองดูกันนะทุกคน จะใช้คู่กับนี่เลยนะครับ แปรงซิลิโคนจากน้องฟี่อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันนั่นเอง เพื่อให้แบบว่าน้องนะครับไม่สกปรกนั่นเอง เดี๋ยวบอสนะครับก็จะ pick up product นะครับจากตรงนี้มาแล้วเราก็ค่อยมาใส่หน้าตรงนี้เลย ไม่แน่ใจว่าแปรงซิลิโคนตัวนี้จะ work ไหม ถ้าใช้กันเดี๋ยวคิดว่าถ้าใช้กับฟี่ได้นะก็ น่าจะโอเค ทุกคนขออนุญาตเปลี่ยนมาใช้มือละ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องมัน pick up product ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะตัวนี้ เดี๋ยวบอสมา swatch สีทุกคนดูดีกว่าดูสิอันนี้คือสีอ่อนนะคะฟึ่ม นี่เลย สีน้องจะมีความเป็นแบบชมพูนมนมต่างๆ เดี๋ยวมาลองน้องสีเข้มกันบ้างว่าตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้ดูแบบสวยมากเลยนะ หนึ่งสอง ฟึ่ม แล้วความคมชัดขออีกรอบนะครับฟึ่ม อันนี้ก็จะมีสีน้องตรงนี้ก็จะมีความแบบว่าเข้มขึ้นมากว่าตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงนะครับ สีอ่อนลงไปก่อน ฟึ่มก็ให้ อุ๊ย สีน่ารักมาก ทุกคน มาละแก้มน้องวอนยองดูดิ สีแบบว่าชมพูนมนมละมุนมากเลยแก้มใสอย่างที่เราอยากได้จริงๆอ่ะ พยายามปัดแบบว่าไปทั่วๆกว้างๆแบบนี้ก่อนนะครับสำหรับสีอ่อนนั่นเอง ต่อไปนะคะบอสจะเปลี่ยนมาใช้น้องสีเข้มตัวนี้เลยนะฮะ เราจะเน้นแค่ตรงแบบ Apple Cheek ตรงนี้ก็วนวงกลมได้เลย น่ารักมาก อุ้ยมาละแก้มแบบน้องวันยองฟึ่มน่ารักมากเลยเริ่มตรงนี้นิดนะคะทุกคนเป็นแบบว่าตรงปลายจมูก feel แบบว่าหนาวหนาว กินไวน์มาก่อนเจอเธอต่างๆ น่ารักมากเลย ไปตำนะคะทุกคนไปตำงานแก้มของเรายังไม่จบนะครับทุกคนอยู่เราจะมาเพิ่มความแบบว่าน้ำกลิ้งให้กับผิวของเรา นี่เลยนะครับทุกคนตัวน้อง balm ของ Chanel จะบอกว่าตัวนี้นะทุกคนมันแบบจึ้งมากมันเป็น highlighter แบบเนื้อบางแบบ stick แบบนี้เลย วิธีใช้นะคะของบอสก็คือบอสเนี่ยจะ warm น้องนะคะไว้กับหน้ามือแบบนี้ บอสจะ warm นะครับกับมือวนๆไปแบบนี้เลย มันจะมีความแบบว่าเนื้อบางๆแบบเปียกๆแบบนี้ แล้วจากนั้นบอสก็จะทาบไปที่หน้าแบบนี้ ฟึม ทุกคนทุกคนเห็นไหมความแบบว่าน้ำกลิ้งบนผิว ทุกคนเห็นไหมว่ามันสวยมากๆเลย นี่คือแก้มใสที่แบบ สุขภาพดีมาก ถ้าใครยังไม่พอใจว่ามันยังน้ำกลิ้งไม่พอเราก็สามารถใช้นิ้วนะคะ tap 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 น้อง เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ได้เลยนะทุกคน ตัว dupe ของตัวนี้ตัวนึงที่ดีนะครับก็คือของ Hince นั่นเองทุกคนมันคล้ายตัวนี้มากๆของ Chanel นะคะซึ่งก็ราคาถูกกว่าเยอะมากๆเลย ใครนะครับที่อยากได้ความแบบว่าผิวแบบกระจก ผิวแบบว่ามีน้ำกลิ้งบนผิวแบบนี้ของ Chanel ของ Hince เนี่ยก็คือเนื้อคล้ายกันมากนะครับทุกคนเดี๋ยววันหลังว่าจะเอาของ Hince มาให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะ งานกงงานแก้มอะไรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามา contour กันดีกว่าทุกคน อันนี้นะคะทุกคนเป็น contour palette นะครับจากแบรนด์พี่สาวจีนนั่นเอง ซึ่งแบบดังมากๆ ก็คือแบรนด์นี้เลยนะครับ Julie Doll นั่นเอง ดู packaging เขาดีคือแบบสวยมาก ด้านในของเขานะครับทุกคนก็จะเป็นนะครับ palette สี่หลุมแบบนี้เลยนะครับ มีนะครับตัวเนื้อ contour นะครับสองสีนั่นเอง แล้วก็มีตัวแป้งนะครับ แล้วก็มีตัว highlighter นั่นเอง แบรนด์ Julie Doll นะครับก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของพศจีนที่แบบว่าดังมากๆ ตอนที่บอสไปแบบว่าเซี่ยงไฮ้นะครับทุกคนก็คือแบบว่าไปตามตัวนี้กันมาหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ก็คือเห็นในรีวิวใน TikTok เนาะว่าแบบคนใช้แล้วก็มารีวิวกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันเลิศมันปังบอกก็เลยแบบว่าลองมาดูสิบอกว่าสี contour ของเขาว่าสวยมากเลยทุกคนมันจะมีความแบบว่าติดเทาอะไรอย่างเงี้ย สามารถสร้างเงาได้แบบ เออเหมือนเงาเราจริงๆอะไรอย่างงี้นั่นเองทุกคน ตรงแบบว่าสันจมูกแบบนี้ก็คือ เอาเลย ขอแชร์ทิปส์นิดนึงนะคะทุกคนแบบว่าบอสชอบ contour ตรงร่องปากตรงนี้ด้วยอะเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าดูเด็กลง อยากมา swatch สีทุกคนดูนิดนึงคือไฮไลท์ของเขาคือแบบแม่ตาแตกเวอร์หนึ่งสองสาม ฟึ่มโอ้โห ปัดจากดวงจันทร์ก็คือผู้ชายก็เห็นนะคะทุกคนนี้ นี่เราก็จะ โอ้โห โปะน้อง highlighter นะครับ ตรง tip nose ของเราทาตรงมุมปากด้วยนะฮะ ปากจะได้ดูเป็นกระจับ ปึ้ม โอ้โห โอ้โห ดัง มาละ ถูกและดีต้องไปตำทุกคนตอนนี้เราเหลือนะครับลิปสติกของเรานั่นเอง ซึ่งเราต้อง make sure ว่าปากของเรานะครับน่าจูบในวันวาเลนไทน์นั่นเอง มีลิปหนึ่งที่บอได้มานะครับ เป็นนี่เลยนะครับลิป glaze จากแบรนด์ Juicy packaging คือแบบสวยมาก แบบ พิจีน่าโอ้โห ดูสิเนาะโอ้โห ดู Packaging สีอะสวยมากจริง อันนี้นะครับมันจะให้เป็น finish นะครับของความแบบว่าปากแบบว่า glossy อะไรใด ๆ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทากันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย สวยมากเลยครับทุกคนมันมีความแบบว่าแดงน้ำตาลตุ่นๆพี่คินี่ผมรู้สึกว่าแบบห้องมันค่อนข้างมืดเลย แล้วก็ไฟตกด้วยทุกคนต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวไงไปย้ายห้องกันนิดนึง ทุกคนครับเมื่อกี้นี้บอสลืมปัดมาสคาร่านะ เดี๋ยว <laughs> ปัดมาสคาร่าแบบว่าให้ขนตาเรางอนงอนหวานๆกันดีกว่า จะใช้เป็นมาสคาร่าของจางแซมุนนี่เลยนะครับ สี Sassy Brown นั่นเอง ตัวนี้คือแบบเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็น Favorite 2024 ด้วยทุกคนชอบมาก เดี๋ยวขอแก้ปากนิดนึงนะครับ ทุกคนรู้สึกว่าพอแบบไปเจอแสงมันแดงเกินไปแล้วมันยังดูแบบละมุนตุ้นไม่พอนะครับทุกคนเดี๋ยวบอสจะใช้นี่เลยนะครับเป็นแกงนี้เลย สีแรกนะครับที่เราจะใช้เป็น base ก็คือนี่ค่ะเป็น Peripera Ink Velvet นะครับสีเบอร์ 24 สีตัวนี้ก็คือเป็นสีส้มนูดๆนะครับเหมาะมากกับการใช้เป็น base จะทาเป็น base ของปากไปก่อนนะเพื่อแบบว่ากลบสีปากเก่าของเรานิดนึง เดี๋ยวจะใช้แปรงนะคะของน้องฟี่มาช่วยเรานิดนึงนะครับ อันนี้คือเป็นแปรงแบบว่าหัวซิลิโคนนะคะทุกคน ซึ่งมันแบบว่า blend ได้ดีมากๆเลย ทาเพื่อแบบว่าเบลอขอบปากของเรานั่นเองตามพี่สาวเกาหลี น้องจอยซี ก็จะทาไปตรงกลางปากได้เลยนะคะทุกคน เพิ่มแอสซีข้าง นี่แหละนี่แหละ สีที่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน โอเคมาทำผมกันนะครับทุกคนจริงๆ ขอ to be honest นะครับ ปกติบอสเป็นคนที่ทำผมอาจจะยังไม่เก่งมากยังไงขอไปฝึกเยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ trick ให้ทุกคนอีกทีนึงแต่ลุคของวันนี้บอสอยากได้ความเป็นแบบก็ธรรมชาติอะไรอย่างงี้ทุกคนก็เลยรู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวเราจะมาไดกันก่อนนะครับทุกคนแสกกลางตรงนี้เลย เริ่ม อันนี้เดี๋ยวบอสจะใช้เป็นน้องตัว Dyson ตัวนี้นะคะทุกคน เราก็จะไดร์นะครับไปตรงกลางเพื่อแบบว่าเปิดหน้ารับพลังความรักเลยนะฮะ บอสนะครับพยายามแบบว่าไดร์ตรงกลางนะครับ ใช้ลมร้อนนะครับทุกคนแล้วก็พยายามเป่านะครับไล่นะครับให้ผมมันเป็นแบบว่า layer เรียงจับช่อแบบนี้เลยปึ้ม จะมาใส่ oil ผมนิดนึงนะคะอันนี้บอสใช้เป็นของ พราเมียนะครับอันนี้ซื้อมาจากที่ซาลอนทำผมนั่นเองอันนี้น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะคะทุกคนบอสจะไม่ชอบเลยที่แบบว่า มันเหนียวเหนียวต่างๆ ชึบ ชึบ ตีนผมของเราด้วยนะฮะ ใส่เข้าไปเลยผมของเราก็จะนุ่มหอมเลยนะฮะ ชึมโอเค เดี๋ยวนะยังไม่หมดเดี๋ยวเรานะคะจะมาใช้เป็นตัวครีม volume ตัวนี้นะครับของพี่อึนอูนั่นเองอันนี้ของแบรนด์ดาชูบอสซื้อมาจากที่เกาหลีนะคะทุกคน ตัวนี้จะบอกว่ามันแบบไม่เหนียวเลยนะคะเป็นแบบเนื้อเจลๆแบบนี้ แล้วเราก็คือจะ วนเข้าไปที่มือของเรานะคะทุกคน แล้วก็ค่อยๆจับช่อของเรานะคะ ค่อยๆใส่ไปอย่างนี้เลย ให้ผมของเรามันแบบว่าเป๊ะมากขึ้นนะทุกคน จับตรงจอนตรงอะไรได้ๆนะคะปอยหวานมาแล้ว เอามาพาดตรงแบบว่าตรงนี้ จุ๊บๆนะคะ นี่ปอยหวาน โอเคครับทุกคนนี่ครับผมเราก็จะได้ประมาณนี้เลยบอกไม่อยากให้มันดูแบบว่า เป๊ะเกินไปไม่อยากให้มันดูแบบว่าตั้งใจเกินไปอยากให้มันได้แบบลุคธรรมชาติเป็นแบบว่า curl แบบนี้เลยเกาหลีเกาใจเวอร์ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันต่อเลยนะคะทุกคน ตอนนี้คือผู้ชายคืองงแล้วว่า เมื่อไหร่จะออกจากบ้าน เสื้อผ้านะครับทุกคนบอยคิดว่าบอยจะใส่ตัวนี้เลยเพิ่งซื้อมาใหม่น่ารักไหมดูสิ แบรนด์ Urban นะคะ Vivovo นั่นเองทุกคนจะบอกว่าแบบ detail เขาน่ารักมากเลยนะคะเป็นเสื้อแบบว่า T-shirt นะคะเป็น layer แบบหลอกๆแบบนี้บอกรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับสิ่งที่เราแบบว่าทำมา ป้ายยังไม่ได้แกะเลยค่ะทุกคน ทุกคนนี่เลยมันน่ารักแบบว่า มากๆเลยดูสิ detail ตรงนี้นะคะทุกคน ก็คือว่า ติดกระดุมนิดนึงดีกว่า นี่แหละเดี๋ยวไปเลือกกางเกงก่อนนะคะทุกคน สรุปนะคะเราจบที่ตัวนี้นะคะทุกคนเรารู้สึกว่า มันดูเข้ากว่าแล้วมันก็ดูแบบว่า proper กว่า ดูใส่ยีนมันจะดูแบบว่า casual ไปนิดนึง อันนี้ก็รู้สึกว่าเออ ดูเข้านะคะสี palette ของชุดวันนี้ จริงๆ เรื่องการแต่งตัวค่ะทุกคนก็บอแนะนำว่ามันขึ้นอยู่กับว่าสถานที่เดทของเราเนี่ยเราจะไปที่ไหนนะคะทุกคนจะไปดินเนอร์แบบ date night หรือว่าเราจะไปแบบว่า casual dining หรือจะไปแบบว่าสวนสาธารณะต่างๆ คาเฟ่กรุบๆหนึ่งสถานที่ด้วยสองนะคะก็คือเราแต่งตามสไตล์ของตัวเองนั่นเอง จะเป็นอะไรที่แบบว่า perfect มากๆเลย เดี๋ยวน้ำหอมของเราวันนี้นะคะบอสจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ Tom Ford นั่นเองทุกคนตัวนี้ เรื่องกลิ่นตัวเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากๆเลยทุกคนมันเป็นสิ่งที่สามารถสร้าง first impression นะคะให้กับฝ่ายตรงข้ามของเราได้ ดังนั้นเนี่ยบอสอยากให้ทุกคนนะใส่ใจในเรื่องกลิ่นนะครับน้ำหอมที่เราเลือกไปเลย ขึ้นอยู่กับ occasion ขึ้นอยู่กับสถานที่ด้วยนะคะว่าเฮ้ยเราไปแบบไหนอันนี้นะคะลุคของเราเป็นแนวหวานนะคะ กลุ่มโน้ตที่บอสจะใช้คือเป็นกลุ่มพวกกลุ่มดอกไม้ floral musky อะไรต่างๆ อยากได้ให้แบบความสดชื่น ความหวานๆแบบลุคคุณนั่นเอง ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบบอสชอบมากๆเลยนะฮะเข้าไปเลยนะทุกคนชึบ ตามจุดต่างๆ ฉีดนะครับ ตรงบริเวณเนี้ยครับซอกคอต่างๆ ตรงแขนนี้อะไรอย่างนี้ ตรงไหนที่แบบว่าเราสามารถมี skinship ด้วยกันได้นะคะ ก็คืออย่าลืมฉีดตรงนั้นนะคะทุกคนรับรองว่าฝ่ายตรงข้ามนะคะประทับใจแน่นอน อยู่กระเป๋านะคะบอสจะใช้เป็นน้องคนนี้เลยน้องซิลีนตัวนี้สีฟ้ามันเข้ากับชุดมากๆเลยทุกคน ดูสิ อุ๊ย หวังว่านะครับจะเป็นไอเดียให้กับทุกคนนะครับสำหรับลุควาเลนไทน์ปีนี้เลย เดี๋ยวเราไปดู total look กันเลย
All I want is just one kiss. 내 이야기.
Who are you texting right now?
All I wanna do is all about you.
ยังไงนะครับในวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับบอสนะครับขออวยพรทุกคนนะครับ Happy Valentine's Day นะครับทุกคนใครนะครับที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้มีความรักที่สวยงามแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็ส่วนใครนะครับที่โสดเหมือนบอสเหมือนกันนะฮะทุกคนก็ขอให้รักตัวเองให้มากๆนะครับอย่าลืมว่า self love เป็นสิ่งที่สำคัญมาก Self love เนี่ยเป็น the best form of love นะคะทุกคนคือเราอ่ะไม่สามารถรักคนอื่นได้เลยนะครับถ้าเราไม่รักตัวเองนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยโฟกัสกับตัวเองนะคะบอสเชื่อว่าถ้าเราดูแลตัวเองดีนะครับเราก็จะดึงดูดนะคะคนดีๆเข้ามาหาเรานั่นเอง การเป็นโสดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ ผิดหรือว่าไม่ได้น่ากลัวเลยเลยทุกคน ใครที่โสดนะครับก็ขอให้เจอคนที่ใช่นะครับ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตนะครับ อย่างมีความสุขนั่นเอง Spread love นะครับทุกคนให้กับเพื่อนๆทุกคนเลย ขอบคุณนะครับที่คอยติดตามช่อง Bossbaess นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็แบรนด์ต่างๆนะครับที่เริ่มติดต่อมาแล้วนะครับเพื่อมาสนับสนุนช่องเล็กๆของเรา เจอนี้นี้ของบอสยังอีกยาวไกลนะคะ ถ้าใครอยากให้บอสพัฒนาอะไรตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้ด้านล่างได้เลย ลุคนี้ก็คือไปสามารถแต่งตามกันได้เลยนะฮะยังไงไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ Happy Valentine's Day ครับทุกคน บ๊ายบาย